หน่วยกลางวันกลางคืน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันเรียนที่สี่ของหน่วยกลางวันกลางคืนแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนเรื่องแสงอาทิตย์กันค่ะ แสงอาทิตย์ที่เราเรียกกันว่าแสงแดดนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าแสงแดดมีประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้มากที่สุดเลยทีเดียวค่ะ แสงของดวงอาทิตย์หรือแสงแดดมีประโยชน์มากมายเลย เรามาดูกันนะคะ แสงอาทิตย์ให้ความสว่างทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจน ช่วยให้พืชนำไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เซลล์แสงอาทิตย์นำมาผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อประหยัดพลังงานและรักษาสิ่งแวดล้อม แสงอาทิตย์ให้ความร้อนทำให้มีความอบอุ่นแก่มนุษย์และสัตว์ ช่วยในการถนอมอาหารและประกอบอาชีพ เช่น ทำนาเกลือ ความร้อนจากแสงอาทิตย์ช่วยฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้ ทำให้เกิดการหมุนเวียนของน้ำที่เราเรียกว่าวัฏจักรของน้ำนั่นเองค่ะ แสงอาทิตย์ช่วยบอกเวลา เช้า กลางวัน เย็น กลางคืน สมัยก่อนจึงใช้เงาเป็นเครื่องบอกเวลาแทนนาฬิกาค่ะ เราเรียกว่านาฬิกาแดด เด็กๆ คะ เด็กๆ คิดว่าแสงอาทิตย์ให้ประโยชน์อะไรอีกบ้างคะ ลองคิดดูนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้รู้แล้วว่าแสงอาทิตย์ หรือแสงแดดนั้น ให้ความสว่างและความร้อนที่สำคัญแก่โลกของเรา สิ่งมีชีวิตได้รับประโยชน์มากมาย แต่ในทางกลับกัน แสงแดดก็ให้โทษกับมนุษย์ด้วย เช่น ถ้าอยู่กลางแดดนานๆ ร่างกายก็จะเจ็บป่วย เพราะอุณหภูมิที่สูงขึ้น เสื้อผ้าที่ตากแดดไว้นาน อาจทำให้สีของเนื้อผ้าซีด และเปลี่ยนแปลงไป อีกทั้งยังทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่น และทำให้ก่อเกิดมะเร็งของผิวหนัง ทำให้ภูมิต้านทานโรคของร่างกาย มีประสิทธิภาพลดลงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ คะ เด็กๆ ไม่ควรอยู่กลางแดดนานๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ไม่สบายได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆ เล่นเกมปริศนาคำทายกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาทายปัญหากันเลยค่ะ อะไรเอ่ย มาในตอนกลางวัน กลางคืนหายหน้า เด็กๆคิดว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย กลางวันหายหน้า กลางคืนมาหน้านวลเช้ง อะไรนะ ค่ะ ดวงจันทร์ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย กลางวันเก็บใส่กระบะ กลางคืนกระจายออกเต็ม เด็กคิดว่าคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ดวงดาวนั่นเองค่ะ เด็กๆลองคิดปริศนาคำทาย แล้วทายเล่นดูนะคะ สนุกมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาให้เด็กๆลองฝึกเขียนคำว่า แสงแดดกันค่ะ เตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ มีกระดาษ ดินสอ ยางลบ สีเทียน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แสงแดด สระแอ สอเสือ งองู สระแอ ดอเด็ก ดอเด็ก อ่านว่า แสงแดด เสร็จแล้วตกแต่งให้สวยงามนะคะเด็กๆแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนกันนะคะ เสร็จแล้วส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูแมวนะคะ วันนี้จะมาชวนเด็กๆเล่นกับเงากันค่ะ เด็กๆออกมาที่มีแสงแดดเลยนะคะ แล้วก็ยื่นแขนยื่นขาออกมาก็ได้ค่ะ แล้วมองดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กๆจะเห็นเงาของตัวเองนะคะ ทีนี้เราจะมาทำรูปร่างตามจินตนาการเลยค่ะ เด็กๆคะลองทำมือแบบนี้นะคะ เอามือประกบกันนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ รูปหมาไหมคะเด็กๆ ดูเลยค่ะ ถ้าเด็กๆคิดเป็นรูปอย่างอื่นได้ก็ดีนะคะ ตามจินตนาการของเรานะคะ แล้วก็รูปผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อ ผีเสื้อกำลังบินนะคะ หรือจะเป็นรูป รูปปูก็ได้ค่ะเด็กๆ รูปปู รูปนกขยับปีกนะคะเด็กๆ หรือจะเป็น จระเข้ค่ะจระเข้กำลังอ้าปากนะคะเด็กๆ หรือเด็กๆจะทำท่าน่ากลัว แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการของเราเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆลองทำดูนะคะ จะสนุกมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เด็กๆอย่าลืมส่งภาพมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ และพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ